นะครับ ก็คือการที่เราเลือกตัวแทนหรือว่าผู้แทนมาเป็น เสียงหรือกระบอกเสียงของเราในรัฐสภา มา เป็นตัวแทนในการนำประเทศไทยของเราให้ไปสู่ สังคมแห่งสันติภาพได้นั้น ในหลักประชาธิปไตย3ประการที่ทางสหประชาชาติหรือว่าประชาคมโลกเขายอมรับกันก็คือ หลัก เสรีภาพ
ครับ
หรือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า freedom
ครับ
คือทุกคนมีเสรีภาพเท่าเทียมกัน เป็นมนุษย์เหมือนกัน มีเสรีภาพในการที่จะ เรียนหนังสือมีเสรีภาพในการที่จะ พูดที่จะแสดงออกมีเสรีภาพในการใช้ชีวิต ประจำวันไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายเดินไป ตามท้องตลาดหรือท้องถนนเจอกันทักทายกันมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยหรือว่าจะเป็นคนที่ ไม่มีที่ซุกหัวนอนแต่ มีสิทธิเท่าเทียมกันคือคำว่าเสรีภาพ
ครับ
ต่อมาก็คือคำว่า
เสมอภาค
เสมอภาคก็คือเสมอภาคใน การที่ว่าเรามีความ คิดหรือว่าความ มุมมองที่แตกต่างกันแต่ส่วนหนึ่งที่เสมอกันก็คือเป็นมนุษย์เหมือนกัน
ครับผม
ก็คือยอมรับความคิดที่แตกต่างกันเพื่อที่จะมาอยู่ร่วมกัน ในมุมมองของความเป็นเสรีภาพและความเสมอภาคแต่มุมมองหนึ่งที่เราควรจะนำมาใช้ในประเทศไทยของเราในปัจจุบันก็คือ ความเป็นภราดรภาพ
ครับผม
ภราดรภาพก็คือความเป็นพี่น้องกันใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับความเป็นพี่เป็นน้องกัน
ก็คือความเป็นพี่เป็นน้องกัน
เรามีหรือเปล่าครับ
มนุษย์ ในประเทศไทยของเรานั้นก็ มีอยู่ครับแต่ว่าส่วนมากเราจะจำกัดคำว่าพี่น้อง ในความคิดที่ว่า
แคบวงแคบเนาะ
แคบลงวงแคบลงครับ
ครับ
ก็คืออาจจะมองมุมมองของความเป็น ก็
เป็นสีเสื้อ
เป็นสีสัญลักษณ์อะไรประมาณนี้เป็นก็ไม่ค่อยอยากจะใช้คำว่าสีเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องของสีปัจจุบันนะพูดมากก็ไม่ได้
สัญลักษณ์ครับผม สี ครับผม
ก็ขอให้เข้าใจคำว่าถึงแม้ว่าจะมี การความคิดที่แตกต่างกันยังไงก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่เราควรจะมีความเหมือนกันก็คือความ รักพี่รักน้องครับเป็นพี่น้องกัน
ครับเป็นเหมือนพี่เป็นเหมือนน้องกัน
เป็นเหมือนน้องกันและก็อีกอย่างก็คือเป็นมนุษย์เหมือนกัน
ครับผม
อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าคนเรานั้นรัก สุขเกลียดทุกข์อย่างไร
คนอื่น
คนอื่นเขาก็
ครับผม
รักสุขและเกลียดทุกข์เช่นนั้นเหมือนกัน
นี่คือเป็นหลัก
นี่เป็นหลักสากล
ครับหลักสากลเบื้องต้น
ครับ ครับ ถ้าเรารักตนเองเราก็ควรจะรักคนอื่นด้วยไม่ใช่ว่าเรารักแค่กลุ่มของเราคนกลุ่มอื่นไม่รักเลย
ครับ ครับผม
กลุ่มอื่นจะไปเป็นอะไรก็เรื่องของเขา
ครับ ครับผม
เห็นคนตายตามท้องถนนเฉยๆรู้สึกเฉยๆไม่ใช่ญาติเราแต่ถ้าเป็นญาติเราเราก็ร้องไห้เป็นต้น
ครับ ครับผม
นั่นก็หมายความว่าเรามองแค่ ความ
รักแบบวงแคบจำกัด
รัก แบบวงแคบจำกัดมีแค่ว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องเท่านั้นซึ่งความรักแบบนี้จะเป็นความรักที่ว่าไม่ใช่ความรักสากล
ครับ ไม่เป็นภราดรภาพ
ซึ่ง ไม่เป็นภราดรภาพ
ครับ
ดังนั้นหลักประชาธิปไตยของเราในปัจจุบันที่มี3ประการก็คือเสรีภาพ เสมอภาคและภราดรภาพแต่ถ้าเราเติมคำว่าธรรมาธิปไตยเข้าไปนะครับก็คือหมายความว่า ทุกที่ทุกทางที่เราไปคือถือธรรมเป็นใหญ่ธรรมะ
ครับ
ก็คือถ้ามุมมองของท่านพุทธทาสหรือว่าท่านพระพรหมคุณาภรณ์หรือว่าท่านนักปราชญ์ราชบัณฑิตในทางพุทธศาสนาทั้งหลายที่ท่านกล่าวไว้ก็คือ ธรรมะธรรมชาติก็คือคนเรามีความคิดมีสิทธิมีเสรีภาพมีความเสมอภาคและภราดรภาพ เท่าเทียมกัน มีความคิดความอ่านเหมือนกันแม้จะศึกษาไม่เท่าเทียมกันแต่ว่าถ้าเราเปิดใจรับความคิดเห็นของคน โดยส่วนรวม ปัจจุบัน ถ้าเราใช้ วลีของภาษาอังกฤษคำหนึ่งที่ผมเคยอ่านนะครับพระอาจารย์เจอคำว่า
ครับ เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการ วลีหนึ่งที่ผมขอยกประโยคนะครับวลีหนึ่งที่บอกว่า you are listening but you don't hear นะครับก็คือหมายความว่าคุณ
ครับ
กำลังฟังอยู่แต่คุณไม่ได้ยินหมายความว่าคุณ
ครับ ไม่ตั้งใจฟัง
ไม่ตั้งใจฟังคุณบอกว่าคุณกำลังฟังอยู่แต่คุณไม่ได้ยินหมายความว่าท่านจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะ
ครับ ครับผมเรียกร้องไปเถอะ
ผมไม่ เรียกร้องอะไรก็เรียกร้องไปแต่เราไม่ทำตามก็จบครับหมายความว่า
ครับผม
สิทธิเสรีภาพนั้น จะอยู่ในวงแคบ
ครับผม
ไม่เต็มที่ก็เรียกว่าไม่เปิดใจที่แท้จริงก็เรียกว่าเปิดปากคุยกันแต่ว่าปิดประตูทางใจปิดใจไม่เปิดไม่รับฟังอะไรแล้ว
ครับผม ครับผม ปิดใจ ครับผม ครับผม
จบครับโอเคครับพระอาจารย์ก็เป็นสั้นๆเท่านี้ครับ
ครับก็ น่าสนใจครับพระอาจารย์รพินครับ ประเด็นมุมมองในเรื่องการปฏิรูปประเทศไทยโดยเฉพาะประเทศไทยเราก็เป็นประชาธิปไตย แล้วพระอาจารย์มองยังไงครับในประเด็นนี้นะครับในการที่จะนำหลัก ทางพุทธศาสนาไปใช้นะครับอาจารย์
ผมมองกรณีตัวอย่าง
ครับ
ที่เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาเราก่อน อย่างที่ท่านพระอาจารย์พิสิทธิ์พูดก็คือเรื่องเสรีภาพ พระพุทธศาสนาให้เสรีภาพกับชาวพุทธทุกๆคน
คนอื่นที่ไม่ใช่ชาวพุทธด้วยไหมอาจารย์
ด้วยครับด้วย
ครับผม
เพราะดูการก่อตั้งของพระพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ
พุทธเจ้าไม่ได้จำกัดว่าคุณต้องเป็นใคร
ครับ
ทำอะไรที่ไหนอย่างไร
ครับ
แต่พระพุทธเจ้าให้กับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายเป็นเด็ก
ครับ
ฉะนั้นเราจึงเห็นว่าพุทธศาสนามีสามเณร
ครับ
มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาหมายความว่าเป็นพุทธบริษัทสี่
ครับ
ไม่ได้จำกัดด้วยวัย ไม่ได้จำกัดด้วยสถานะทางสังคม
ครับ
มีคนที่รวยที่สุด
ครับวันนะ
เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
ครับ
วรรณกษัตริย์
ครับผม
ไปจนถึงวรรณจันทาน
จันทา
สามารถที่จะเข้ามาสู่เสรีภาพที่พระพุทธศาสนามอบให้ได้
ครับ
นั่นถ้าเกิดว่าใครศึกษาพุทธศาสนาหรือเคยอ่านพุทธประวัติก็จะเห็นว่าความหลากหลายเหล่านี้
ครับผม
เป็นเสรีภาพที่พระพุทธเจ้าให้
ครับ
ก็คือเสรีภาพในการที่จะเข้าถึงพุทธศาสนา
ครับ
เมื่อเข้ามาสู่พุทธศาสนาแล้วก็คือความเสมอภาค
ครับ
ถามว่าเราจะเคยได้ยินว่าผู้หญิงบวชได้ไหมบวชได้บวชไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพุทธเจ้าให้ความเสมอภาคในการบรรลุธรรมเหมือนกันในการที่จะเข้าถึงธรรม
ครับ
ในการที่จะปฏิบัติธรรม
ครับ
เดี๋ยวนี้เราจะได้ยินบ่อยๆก็คือประเด็นสิทธิสตรีกับศาสนา
ครับ
ประเด็นกับกลุ่มรักร่วมเพศกับศาสนาอย่างในกรณีที่มีข่าวที่ผ่านมาว่าทำไมกลุ่มเพศวิถีก็คือกลุ่มบัณฑิตกลุ่มกระเทยมาบวชได้อะไรเงี้ย
ครับผม
ถามว่าพุทธศาสนาจำกัดไหม พุทธศาสนาไม่ได้จำกัดในการปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมและเรียนรู้ธรรม
ครับ
ก็คือหมายความว่าใครก็ได้นี่คือความเป็น ผู้มีความเสมอภาคในศาสนา
ครับ
และประการที่3ก็คือพราดอนภาพ
ครับ
พราดอนภาพอย่างที่พระอาจารย์พิสิทธิ์พูดแต่ที่ปรากฏในพุทธศาสนาก็คือทุกคนมีความเป็นเอกภาพในความเป็นชาวพุทธ
ครับ
ใครก็ได้เข้ามาเป็นชาวพุทธหมดมีความเป็นเอกภาพร่วมกัน จึงเป็นที่มาของคำว่าพุทธบริษัทสี่
ครับ
ฉะนั้นเราจึงได้ยินบ่อยๆว่าอ้าวภิกษุภิกษุณีเดี๋ยวนี้มีภิกษุณีในประเทศไทยซึ่งเป็นไปตามเอกภาพของพุทธศาสนาอุบาสกอุบาสิกาก็หมายความว่าทุกคนมีส่วนร่วมต่อพระพุทธศาสนามีความรับผิดชอบต่อพุทธศาสนา
ครับ
อย่างชาวพุทธบางคนเนี่ยอยู่ที่บ้าน การที่คุณได้ฟังพระพูด แล้วเอาไป บอกกล่าวแก่ลูกไปแนะนำลูกว่าเอ๊ะพระพูดอย่างนี้นะดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ของชาวพุทธ
ครับ
ถือว่าเป็นการเอาความรู้ทางพุทธศาสนาที่มันเป็นเอกภาพดีงามอยู่แล้วไปส่งต่อเป็นสารแห่งสันติอันนี้คือหลักของความเสมอภาคหรือประชาธิปไตยแนวพุทธที่อยู่ในพระพุทธศาสนา
ครับ ครับ
อันนี้ ต่อไป ก็คือถามว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้น พุทธศาสนาก่อนที่จะให้เชื่ออะไรเนี่ยพุทธศาสนาเน้นอยู่อันหนึ่งก็คือหลักของศรัทธา แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้บังคับให้ว่าต้องศรัทธาเป็นตัวตั้ง ต้องมีปัญญาด้วย
ครับผม
เราจึงได้ยินว่าหลักกาลามสูตร
ครับ
เมื่อคุณอ่านแล้วได้ฟังครูบาอาจารย์มาแล้วฟังสื่อสารมวลชนมาแล้วฟังนักข่าวดูจากทีวีอ่านจากหนังสือเมื่อถึงที่สุดคุณต้องมีกระบวนการในการกรองข้อมูลอย่างเป็นระบบ
ครับ
ก็คือใช้ปัญญานั่นเองฉะนั้นพุทธศาสนาสอนเรื่องศรัทธาจริงเชื่อได้ แต่ต้องมีปัญญาในการที่จะให้คำอธิบายว่าสิ่งนี้คืออะไรสิ่งนี้คืออะไรฉะนั้นสิ่งนี้สำคัญ
ครับ
อันนี้ย้อนกลับไปตรงที่เรื่องของประชาธิปไตยในประเทศไทยกับการปฏิรูป
ครับ
ผมไม่เข้าใจว่าประชาธิปไตยในระบบชาวบ้านเนี่ยเขาควรจะเป็นอย่างไร
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ควรจะมีอยู่ในประเทศไทยเพื่อนำไปสู่การปฏิรูปอย่างเป็นระบบก็คือหนึ่งต้องอาศัยหลักพุทธธรรม
ครับ
หลักพุทธธรรมก็คือหลักของศาสนาที่ตัวเองยึดถือปฏิบัติอยู่เพราะเราเป็น
ครับเพราะว่าประชากรเยอะประชากรเป็นจำนวนมาก
ครับผมครับ ครับ
แต่ว่าวิธีการนำเอาหลักธรรมทางพุทธศาสนาไปใช้เนี่ยรู้สึกว่ายังน้อยมาก
ครับตรงนั้นต้องเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ทั้งประเทศ
ครับผม
ที่เรามีวัดกระจายอยู่ทั่วประเทศ 30,000 วัดเนี่ยทำยังไงถึงจะสามารถเอาความรู้ทางพุทธศาสนาไปส่ง เป็นสารแห่งสันติแก่คนในชุมชนของตัวเอง
ครับ
สองสถาบันการศึกษา
ครับ
ที่มีอยู่ทั่วประเทศตั้งแต่ระดับประถมมัธยมจนถึงมหาลัยเนี่ย
ครับ
ทำยังไงถึงจะสามารถส่งสารแห่งความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานตามแนวพุทธเนี่ย
ครับ
ให้เกิดขึ้นในองค์ความรู้เหล่านั้น
ครับผม
จึงจะสามารถนำหลักพุทธธรรมเข้าไปอยู่ในชุมชนสังคมนั้นๆได้
ครับ
อันที่สองก็คือหลักเนติธรรม
เนติธรรม
เมื่อมีพุทธธรรมแล้วอันนี้มาพูดถึงหลักการกลางคือเนติธรรมก็คือหลัก